คนนั้น ไม่ค่อยมั่นใจ แต่เก็บมันไปเลยแล้วกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม GTA V นะครับ อ่ะก็คนนี้คนนี้ไม่ใช่ผมนะคนนี้ไม่ใช่ผม ผมอยู่นี่ นี่ก็ไงรถเฟี้ยวว่ารถเฟี้ยว ไง รถเฟี้ยวจัดเลย
何？
ถามว่ารถผมไหมใจเย็นใจเย็นไม่ใช่รถผมนะครับ นี่รถเพื่อนผม สามารถ ไปดูได้ ใจเย็นใจเย็นอะไรอะไรก็จ่อปืน อันนี้ก็คุณมิวนะครับ ถ้าจำได้ในคลิปของเขาจะสไตล์ก็จะมีคุณมิวอยู่นะครับ เอ๊รถเฟี้ยวจัดเลย อ่า ปิดแสง ออร่าดูดี วันนี้ผมก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ จะมาสอน สอนการ stealth นะครับ ผมจะมา stealth ให้ดู เออ เสียเวลานานและอ่าเดี๋ยวอย่างแรกนะครับ เราจะต้องสร้าง mission ก่อนนะครับ ออนไลน์ก่อนนะครับ กด เอฟ ซี แล้วก็กดไปที่ออนไลน์ แล้วก็ job ด้านบนสุด Play Job Rockstar Create นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีคำว่า mission นะครับ ให้กดไปที่ mission หลังจากนั้นก็จะมี mission ให้เราเลือกเพิ่มเติม เยอะแยะเลย นี่ไงอันนี้ จะต้องขโมยรถที่อยู่ในเครื่องบินลำนี้นะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็กด confirm โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถปรับโหมด hard ได้ตรงนี้นะครับ ไปที่ confirm setting นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกชุดเกราะกับกระสุนนะครับ แล้วก็อาจจะกดไปก็ได้ ก็กดไปก็ได้ละครับ เพื่อแบบป้องกันชุดอะไรประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเรามีเพื่อนนะครับ อย่างเช่นเพื่อนแบบนี้ผมก็จะ กดไปที่ my friend แล้วก็ friend จี ที เอ online อันนี้เพื่อนผมเข้ามาแล้วนะครับ ก็โอเค ถ้าเสร็จแล้วก็กด confirm setting เหมือนเดิม แล้วก็กดไปที่ play นะครับ นี่ เดี๋ยวจัด นี่ครับ นั่งด้วยนั่งด้วย นั่งฝั่งนี้ โอเคครับ แล้วก็ขับมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะขึ้นสะพานไหม ถ้าเกิดว่าเราขึ้นสะพานนะครับ เราก็จะ เป็นอีกทางหนึ่งนะครับ เราสามารถเลือกได้สองทาง โอเค บอกก่อนว่าการ stealth เราจะต้องมีปืนพกเก็บเสียงก่อนนะครับ ก็สามารถไปซื้อใน map ได้ เช่นผมเรียกว่าปืน stealth ปืนปืน snipe ผมจัดการตัวนั้นก่อน ยิงเลย ไปเลย ไปไปไป
ไปเก็บทีละคน
ไปเก็บทีละคนใช่ครับผมเล่นบ่อยแล้วผมก็จะรู้จุดนะครับ
ถ้ามาซ้อนก็
ถ้าใครจะเล่นแบบนี้ก็ดูผมเล่นไปได้เลยนะครับผมจำได้
ระวังรถที่ขับด้วยนะ
มีรถขับมา ต้องระวัง เก็บเก็บยังสวย ขับไปเลย ต้องระมัดระวังให้ดีมากนะครับการเล่น stealth คือเราจะต้องค่อยๆไป แต่ผมแบบเล่นบ่อยแล้วไงก็จะรู้รู้มุมรู้จุดว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง เอาเลย ตรงไหนอีกตรงไหนอีก ไปเลยไปเลย ตรงนู้นตรงนู้น นี่นี่นี่ สวย ก็มิว professional นะครับเล่นมาค่อนข้างดี คนนั้น ไม่ค่อยมั่นใจ แต่เก็บมันไปเลยแล้ว ระดับความแม่น <laughs> เกิน ไปเลยไปเลย เราก็จะสังเกตจุดสีดำๆได้นะครับ หลายๆคนน่าจะรู้กันแล้วแหละ ระวังระวังระวังหลังมีมีมีตัว
ด้านซ้ายอ่ะ
ต้องต้องระวังเรื่องเสียงด้วยนะครับการวิ่งอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเป็น วงกลมฟ้าๆอยู่ในแมปนะครับก็คือเสียงเวลาเรา
ตรงหน้าเครื่องบินสองตัวระวังสองตัว
เราสามารถกด control นะครับ
สองตัวหน้าเครื่องบิน
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้มันนึง กด control
ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันมีคนซ้อนใครยิงคนที่หันหลังเห็นป่ะเดี๋ยวเขายิงคนสองคนเอง
แป๊บนึงคนหันหลังอยู่ไหนมองไม่เห็น
ตายหมด
เกินคุณมิว
ไม่รอดอยู่
เกือบแล้ว คนนึง
อย่าอย่ายิงอย่ายิงเอ้ยยิงก็ได้
ไปเลยไปเลย
แต่อย่าอย่ายิงให้มันเป็นศพเยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวรถมาเห็นแล้วมันจะเรียกตำรวจนะคะ
โอ้ไม่จำเป็นนะ ไปเลยไปเลย ขโมยรถไปครับ ก็ stealth เราไม่ควรจะไม่จำเป็นต้องยิงเยอะครับ แค่ให้มันแบบผ่านทางที่เราจะไปก็พอ
ไปทางขวาไปทางขวาไปไปทางที่มันไม่มีคนอ่ะอย่าไปทางที่ ถ้ามีคนก็ยิงได้
ถือปืนปืนเก็บเสียงไว้รอครับ
ขับช้าๆอย่าซิ่งเพราะเดี๋ยวไปจูบกับคนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตาย
อยู่กับคน
ไปจูบกับยาม
เราต้องค่อยนั่นนั่นระวังมาทางนี้มาทางนี้
น่าน่าน่า
ไม่เก็บเสียงเหรอ
ไม่เวลาอยู่บนรถมันจะปืนมันจะไม่เก็บเสียงมันไม่อะไรหรอก
เราค่อยๆไปครับแล้วก็ตามในแผนที่ได้เลยครับขับตามหรือเขาจะขับยังไงก็ได้แล้วแต่คน ขับตามไปแล้วกัน โอ้ยชนชนชนต้องขับไปทางไหนวะเนี่ยเฮ้ย โดนซ้ำครับ เฮ้ยชนเยอะเดี๋ยวไม่ได้เงินน้อยนะชนเยอะได้เงินน้อย
ใช่เหรอ
เออ ไม่รู้เหมือนกัน สวยครับ โอเค ลงได้สวยมาก โอ้โห เป็นการขับที่เท่มาก เห็นไหมครับ เป็น mission ที่ ได้เงินเยอะแล้วก็ทำได้รวดเร็วนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ไปพี่
แล้วเจอกันใหม่ข้างหน้า บ๊ายบาย